สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ Sonic Gamer นะครับ วันนี้มาเล่นเกม Point Blank ด่าน ด่านจำด่านไม่รู้นะไม่รู้ว่าด่านเนี้ย โอเคนะครับมันเริ่มเลย โอ้โห จากไหนวะ อืม อันนี้ผมก็เพิ่งลองเล่นอาครั้งแรกนะ เห็นมันมีโปรโมชั่น ไม่เร็วเหมือนกันนี่นะ
โอ้โหพี่แพท คนที่ชื่อว่า
Headshot.
ไม่ได้ยินเสียงร้องผมต้องขอโทษนะครับ เอออยู่ไหนวะ โอ้เจอคิดนะครับ โอ้ยมาถึงตายเลย โอ้โหโดคิดเออโดโดคิด ออกคนอื่นเขานะครับ มันไม่ดีนะครับ ไปโดนะครับ มันโดมากดีกว่า กำแล้วกำแล้วไม่ตาย ไม่เป็นคนไทย อ่าเฮดช็อตนะครับพี่
Headshot.
โอ้ตกตึก ขึ้นนะครับเดี๋ยวตาย โอ้ ผมมาซื้อคิดทองมากดีกว่า
Double kill.
คิดทองแม่งแรงกว่าคิดดำมันเนี่ย โอ้ อืม นึกว่าจะกระโดดลงมายังไม่ตายเลยครับ ตายหาเลย ใครเห็นอยู่ข้างล่างนั่นน่ะอุ้ยเขาไม่ทันแล้วแล้ว อืม ระเบิดระเบิดเฟลอีก กำแล้วกำแล้ว เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันมา อ้าวเกือบตาย กำแล้ว กำแล้ว โอ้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  เนี่ยตายแล้ว โอ้ อะไรมันวะผมมาที่ตายเลยเจอ อาร์คคอมสอยอะ เนี่ยโอ้ยอยากโดไว้มันทีมันตัวโดไม่ได้นะ ต้องเซไอเทมก่อนผมไม่รู้ว่าไอเทมอะไร อืม ดับไปไหมไม่ดับอีก กำแล้วกำแล้วตายเลยครับ ผมใช้อาร์ตไม่ค่อยเก่งนะแต่แต่ถ้าคิดเนี่ย ไม่ไม่ได้พูดถึงนะเซียนมากเลย วันนี้มาถ่ายเล็กเล็กน้อยน้อยก็พอนะเพราะว่า ไม่ถ่ายไม่ถ่ายอะไรมาก
Headshot.
ยูโฟ โอ้ เดี๋ยวก็โดนฟรีไฟแล้วเนี่ยที่แท้เดินเจออาร์คสอย โอเคนะคลิปนี้ก็จะจบเพียงนี้แล้วกันนะครับเหลือเอ็มไม่กี่วิแล้ว โอ้แหลกแหลกแหลก
Blue team win.
โอเคนะคลิปจบเพียงนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย